ต้าเอ๋ค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็คือเขาเรียกว่าหลังจากโควิดนะคะ ann ก็ได้ออกมาสู่โลกกว้างนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะพาไปรีวิวของกิน เป็นสิ่งที่ ann ถนัดมากเลยนะคะ วันนี้เรามาพักโรงแรมแถวภูเก็ตนะคะ แล้วก็เราจะไปหาบุฟเฟ่ต์อร่อยๆกินนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ann ok ค่ะ ถึงแล้วนะคะ แต่สิ่งที่เราคิดว่าเราจะไปรีวิวของกิน ตอนนี้ค่ะ ann ต้องมาซักผ้าที่เราไปเที่ยวก่อนนะคะ ชีวิตจริง ยิ่งกว่านิยาย ถ้ายังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ว่า ann จะได้ไปกินอย่างที่ ann ต้องการหรือเปล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เห็นใจไอ้คนนี้หน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ